เกิดอะไรขึ้นพี่น้องตอนนี้ไม่สามารถโหวตให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้นะคะสำหรับในตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลากหลายคนก็คือสิรู้แล้วนะคะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีรายชื่อในกิจกรรม อีกี้ Award สองพันยี่สิบสี่ พี่น้อง ซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้นะคะเป็นทางด้านเพจอีกี้ของแท้เพิ่นได้มีการออกมาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้พี่น้อง แล้วก็สำหรับเพจเพจนี้นะคะเอิ้นว่าเป็นเพจที่มีผู้ติดตามหลักแสนถือว่าเป็นเพจที่ดังระดับประเทศเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็สิมักออกมานะคะลงข่าวสารความเคลื่อนไหวข่าวที่กำลังมีกระแสที่กำลังมาแรงนะคะแล้วก็พี่น้องเพิ่นก็ได้มีการจัดกิจกรรม อีกี้ Award สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมานะคะแล้วบัดที่นี้พี่น้องสำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็ได้มีรายชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในกิจกรรมนี้ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้เพิ่นก็ว่านี่ละนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ศิลปินที่ชื่นชอบไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบผู้ใดก็ให้เขาไปกดไลค์ให้ศิลปินผู้นั้นนะคะนี่ละพี่น้องเพิ่นก็ได้มีรายชื่อออกมานะคะบ่ว่าสิเป็นทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องอ๊ะอายสกุณาพรทางด้านแอนอรดีนะคะลำไยไหทองคำพี่น้องนะคะแล้วก็นี่ละพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันร่วมกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับศิลปินที่ชื่นชอบแล้วก็บอกเลยว่าสามารถกดได้มากกว่าหนึ่งคน อย่างสมมติว่าเฮามักอุ๋งอิ๋งเฮามักน้องอายเฮาก็สามารถกดไลค์ให้ได้ทั้งสองคน แต่ว่าเพิ่นสินับตั้งแต่อันที่กดไลค์แล้วก็กดหัวใจพี่น้องนะคะ ส่วนอันที่กดห่วงใยนะคะ กดโกรธแบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็สิบ่นับเป็นคะแนนเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอ่าการร่วมกิจกรรมแบบง่ายๆนะคะ ที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนสามารถร่วมได้ เพียงแค่คุณมีมือถือแล้วก็เล่นแอปสีฟ้าพี่น้องนะคะก็สามารถกดไลค์ให้อุ๋งอิ๋งได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่าพี่น้องสำหรับการกดไลค์ให้อุ๋งอิ๋งถึงกับต้องหยุดชะงักเป็นอย่างคือวัฒสันนะคะสำหรับในตอนนี้นะคะทางด้านเพจอีกี้เพจทีได้มีการเฮ็ดกิจกรรมนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้นี่หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะหายไปไสก็บ่รู้พี่น้องนะคะหลายคนก็พากันว่าเป็นหยังข่อยคือบ่สามารถเข้าไปกดไลค์ไปร่วมโหวตให้อุ๋งอิ๋งได้ เกิดอะไรขึ้นเพจนี้หายไปไหน พิมพ์หาแล้วหาตรงไหนก็บ่เห็นพี่น้องนะคะนี่พี่น้องสำหรับอีกเพจเพจหนึ่งนะคะชื่อเพจว่าบันเทิงหน้าตุ๊ดเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าประกาศทุกคนเพจอีกี้ตอนนี้ปลิวทุกเพจพี่กี้ฝากบอกทุกคนว่าจะกลับมา comeback อย่างยิ่งใหญ่เร็วๆนี้พันนาพี่น้องเป็นจังไดนะคะสำหรับทางด้านเพจเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดเพิ่นกะได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะว่านี่แหละนะคะสำหรับในตอนนี้ เพจของอีกี้นะคะตอนนี้นี่กะปลิวพี่น้องนะคะกะปลิวบ่รู้ละพี่น้องย้อนสาเหตุอีหยังนะคะแต่ว่านี่ล่ะตอนนี้กะปลิวเบิดสู่เพจพะนะพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับการโหวตให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับกิจกรรมที่เคยได้มีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้นะคะหลายคนก็ว่าถึงกับต้องหยุดชะงักเนาะพี่น้องเนาะย้อนนี่แหละนะคะย้อนสาเหตุที่ว่า เพจปลิวนี่ล่ะพี่น้องนะคะกะหลายคนก็ว่ารอรอค่ะ รอนะคะพี่กี้พนาพี่น้องนะคะสำหรับเพจอีกี้นี่เพิ่นกะ เพิ่นกะสิมักลงข่าวสารที่กำลังมีกระแสพี่น้องหลายคนก็ว่ามักแห้งเพจนี้นะคะเป็นเพจที่เอิ่นว่าทันข่าวมากๆนะคะทันเหตุการณ์ในตอนนี้ไผไปฮอดไสแน่คือว่าเพิ่นทันเบิดทุกเรื่องราวพี่น้องนะคะหลายคนก็ว่ามักติดตามเพจนี้ล่ะนะคะเพราะว่าเพิ่นทันดีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการเอาศิลปินหมอร้องหมอลำนะคะมานี่ล่ะนะคะมาเฮ็ดเป็นกิจกรรมแบบนี้ออกมานะคะหลายคนก็ว่า สำหรับสำหรับคะแนนนะคะสำหรับยอดไลค์ที่อุ๋งอิ๋งได้ทำไว้นะคะจะเริ่มต้นใหม่หมดเลยไหมนะคะในตอนนี้เอิญว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคะแนนนำโด่งมากๆพี่น้องนะคะตามมาด้วยทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะแล้วก็สำหรับทางด้าน แอนอรดีก็อยู่ในอันดับที่สามพี่น้องนะคะคือว่า สามคนนี้นี่ก็สีสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งนี่ก็ยังคงอยู่อันดับหนึ่งนะคะบ่เคยตกลงมาเป็นอันดับสองอันดับสามพี่น้องมีแต่อยู่อันดับหนึ่งนะคะหลายคนก็พากันเข้าไปคอมเมนต์ ถล่มเพจอีกี้พี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งนะคะคือว่าเขาไปเบิ่งในคอมเมนต์ยามใดนี่คือว่ามีแต่อุ๋งอิ๋งพี่น้องนะคะศิลปินคนอื่นแทบสิบ่ค่อยมีนะคะส่วนมากก็สิมีตั้งแต่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนะคะเอิ้นว่าเม้นแตกนะคะสำหรับเพจอีกี้นี่ถึงกับเม้นแตกเนาะพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องก็คือสิหายสงสัยแล้วนะคะว่าสำหรับเพจอีกี้นี่เสียไปไสเนาะพี่น้องหลายคนก็พากันว่าข่อยอยากสิกดไลค์ให้อุ๋งอิ๋งนะคะข่อยก็กดให้บ่ได้พะนะพี่น้องย้อนว่านี่ล่ะนะคะเพจเพิ่นปิว เนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็มองว่าตอนนี้นี่ข่อยฮอดสมัครเป็น สองสามบัญชีสองสามเฟซไปแล้วนะคะเพราะว่า นี่ล่ะนะคะข่อยอยากสิมากดไลค์ให้ลูกสาวพะนะพี่น้องนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งไม่ว่าน้องจะมีรายชื่อในกิจกรรมไหนพี่น้องนะคะ คือว่าน้องกะได้รับ รางวัลได้อันดับหนึ่งมาทุกกิจกรรมอีหลี นะคะต้องยอมใจอีหลีพี่น้องต้องยอมใจอีหยังว่าติยอมใจ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องนะคะเป็นหยังเพิ่นคือฮักและกะเอ็นดูน้องคักขนาดนี้ เนาะพี่น้องเนาะนะคะหลายคนก็มองว่าบ่แม่นลูกแท้ๆแต่ว่าน้องคือจังเฮ็ดให้เฮาได้เห็นว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบใสๆซื่อๆพี่น้องนะคะเป็นเด็กน้อยที่ใสๆซื่อๆแล้วก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารักเด็กคนนี้ เนาะพี่น้องเนาะแม่คิดคือกันบอนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเด็กน้อยคนนี้นี่ละนะคะเป็นคนที่กตัญญูไม่ลืมบุญคุณนะคะแล้วก็เป็นเด็กน้อยที่บ้านๆใสๆซื่อๆนะคะพอน้องเป็นคนแบบนี้เลยเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนมาติดตามน้องเนาะพี่น้องเนาะนั่นละพี่น้องก็ ดันต่อไปนะคะ ในเมื่อเพจอีกี้หายไปกะบ่เป็นหยังพี่น้องนะคะเราต้องมารอติดตามกิจกรรมต่อไปอีกนะคะว่าน้องสิมีรายชื่อในกิจกรรมอีหยังอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าเร็วๆนี้สำหรับเพจอีกี้จะกลับมาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เพื่อนว่า จะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่พันนะพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่ต้องหยุดชะงักไว้นี่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิ เฮ็ดต่อบ่ก็น่าสิเฮ็ดต่อนั่นล่ะพี่น้องก็ต้องมารอเบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้องนะคะสำหรับในตอนนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกะนี่แหละนะคะพากันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในตอนนี้นี่พี่น้องถึงแม้ว่าจะใกล้ปิดฤดูกาลแล้วสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงแม้ว่าวงสาวน้อยสิใกล้ปิดฤดูกาลแล้วแต่ว่าสำหรับความฮักความห่วงใยที่มีให้อีหลาอุ๋งอิ๋งกะบ่เคยลดลงเลยพะนะพี่น้องมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สำหรับมาลัยของน้องในตอนนี้พี่น้องนะคะตั้งเป้าไว้แล้วนะคะตั้งเป้าไว้แล้วว่า ต้องได้มากกว่าล้านหนึ่งตอนนี้ล้านหนึ่งก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอยู่ที่ช่องไลฟ์สดพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะแล้วก็เชื่อว่าหนึ่งล้านนี่บ่อยู่พี่น้องนะคะมาลองคอมเมนต์เอาเบิ่งพี่น้องว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งจะได้มาลัยปิดวง กี่ล้านเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับในมื้อวานนี้พี่น้องทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่ บ่เป็นตาเกิดพี่น้องนะคะย้อนว่านี่ล่ะฝนฟ้าอากาศที่ว่าบ่เป็นใจมื้อวานนี้แอดมินก็ได้เดินทางไปเบิ่งหน้างานไปเบิ่งสถานที่อยู่แล้วค่ะพี่น้องแต่ว่า ท้องฟ้านี่ครึ้มค่ะครึ้มแน่นะคะก็เลยบ่ได้อยู่เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแต่ว่านี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่า ฟ้าฝนนะคะย้อนว่าฟ้าฝนที่ว่าตกแห้งก็เลยบ่สามารถทำการแสดงต่อได้นะคะในมื้อนี้นะคะเพิ่นก็เลยว่าสินี่ล่ะมาทำการในมื้อนี้แทนมื้อวานนี้ก็ยกเลิกนะคะเลยสิมาทำการแสดงในวันนี้แทนปกติวันนี้จะเป็นวันเดินทางนะคะแต่ว่านี่ล่ะเพิ่นก็เลื่อนจากมื้อวานมาเป็นมื้อนี้นะคะสำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลก็อย่าลืมเดินทางไปส่งกำลังใจให้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เนาะพี่น้องเนาะในมื้อนี้นะคะถือว่าเป็นมือจูดบั้งไฟนะคะมื้อวานเป็นมื้อแห่มื้อนี้เป็นมื้อจูดบั้งไฟนะคะสำหรับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลากหลายคนก็คือสีนี่ล่ะได้เดินทางไปเบิงบุญบั้งไฟ นะคะสำหรับศิลปินหลากหลายคนก็เชื่อว่านี่ล่ะเพิ่นก็สิไปเบิ่งการจูดบั้งไฟอยู่ละไปเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้องก็เชื่อว่านี่ล่ะสำหรับศิลปินสาวน้อยในตอนนี้ก็คือสิย่างอยู่ตามอำเภอเมืองสรวงพุ่นล่ะพี่น้องนะคะนะผู้ใดอยากสิเห็นศิลปินสาวน้อยอยากสิเห็นแดนเซอร์สาวน้อยนี่ก็ให้ไปอยู่ในอำเภอเมืองสรวงในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่าบรรยากาศนี่ครึกครื้นมากๆนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ